ขาดแท้น้ำมาทำไม
ครับ
เอ๊ะได้หอดอันคะแนนนะคะรางวัลนะคะ จากครูแม่โบนะคะมอบรางวัลให้นะคะ ตังแกนนะคะ ตังแกน <laughs>
มาเด้อค่ะเด้
เห็นไหมสาวอุ้ม
อเอาทั้งคุณคนที่ร้องเดี๋ยวนักร้องเพิ่นร้องทั้งพี่เขาก็เต้นเอาอย่างเดียว
ทักทายพี่ปีแล้วโอ้ยมวนคักอยู่ไกลกันนะคะเพื่ออะเพื่ออะ
ทนพิษบาดแผลไม่ไหวลำบากหูมากคนว่า <laughs>
เอ้ ย อ่อนแน่ค่ะอ่อนแน่ค่ะ เฮ้ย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 
เหลือมัดเดียวนะคะวัดวัดสวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีเด้อ
ขอเสียงตบมือต้อนรับแห้งๆช่วยคนใจแห้ง
เออ
ให้มีแรงถือไม้ จำได้บ่หนอ
เอาแม่เขาล่ำเขาเขาลองเขาเต้น
นักร้องที่ชื่อไม้ไผ่
เร็วๆอ้อยเหลือมัดหนึ่ง
มารับใช้
เออเขาเต้นเอาช่องเขาเต้น
ปวดใจ
ช่องเขาร้องช่องเขาเต้น
ทางเดินยากแสน ถ้าหากแฟนบ่สอน
มาดูนะคะ มาดูห้องกอร้องห้องขอเต้นนะคะ
ปิดอ้อยให้แล้วเอ้ยเจ๊
เย้ หยอกกันดีเท ฮะ เออ
คุณกรกฎให้หนึ่งร้อยคะแนนครับ
ความรักแล้วก็ความนี่ของเขานะคะ สัญชาตญาณของเขานะคะ เพื่อน เพื่อนหยอกกันหยอกกันหยอกกันดีครับ เอานวดนวดอุ้มนวดเอออุ้มนวดให้พี่เน่อุ้มเออ อุ้มนวดให้พี่เน่อุ้มอุ้มเออเออ เฮ้ยเดี๋ยวอยู่ใกล้กันนี่หยอกกันดีคักเนาะเอาหยอกกันไป ซ้ำเจ้าของอันโต๊ะเขามาถ้าเจ้าของโต๊ะเขามานี่พุ่นได้ไปนั่งหลังห้องพุ่นได้บัดนี้ เน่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 อย่าไปสวนตูดให้น้องเด้
เอาไว้นี่แหละเพิ่นเอาไว้นี่แหละ จะไปกินอย่างเล็กมันก็สองคนหนึ่งร้อยคะแนนได้สองมัด
ผู้บ่าวเลิศนะคะ ผู้บ่าวเลิศ
มันก็เป็นสิบเอ็ดตัวเล็กหนึ่งสองตัว บ้าดิ
อย่าตดใส่น้องเด้ออย่าเฮ็ดคืออุ้มบุญเฮ็ดใส่พี่เลิศเด้อพี่เลิศบายหน่อยเดียวอุ้มบุญตดออกกากเนาะ <laughs> พี่เลิศสลัดมือพัดพัดเลยวะ
ขอโทษเด้อลังเทียก็อาจจะกดบ่ค่อยถูก
<laughs> เออ ไปถูเขาแล้วนั่นถูเขาแล้ว เอ้ย เอาหมอลำขึ้นห้านอีกแล้วพี่น้อง
ห้ามัดอีกห้ามัดแบ่งๆกันจากน้องอ้อ
หมอลำมาแล้วหมอลำมาแล้ว
หัวใจ
เอาลองเพิ่งไปเต้นเอาคุณก็อยากอายสักหน่อยเลย
บอบออยากอายเฮ็ดหยังเนาะ
สองปีเด้อที่เราเลิกเพลงกัน
เฮ้อเฮ้อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อันห้องนั่นร้องห้องนี้เต้นค่ะเอาแม่อันสู้สู้แม่อันสู้สู้ อันยับลูกยับลูกอันเจ้าของห้องพุ่นมาแล้วพุ่น ปาดบังบังบังไปบังคนจูงแม่อันน้องดาวก่อนหน้าคือมาคักเถอะวะ บังพุ่นอะโอ้ยผ่าไล่มัดหัวแม่คือมาเทเถอะวะ <laughs>
อ้าว
โอ้อ้วน แม่เจ้าแม่มันนี่คือเก๋าเถอะวะ
เขาคักเลยว่ะ
สุดยอดเลยแม่เจ้านี่เก๋าคักเลย เดี๋ยวลูกเดี๋ยวพี่ปีบอันนี้ก่อน พี่ปียับก่อนพี่ปียับมองก่อน
วงแตกแล้วสิ ไปติมกันไงเจ้วะทีนี้
พระพด มาผูกข่อยสิเบ้าให้ มาผูกหลานใต้เจ้าแน่ นั่งนั่งก้มผูกบ่ได้โซ่สิแตกเป้า
เอามาแล้วครับดาวมาแล้วพระเอกเข้ามาแล้วของปลอมเอกเข้ามาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้า
คือได้มาไว้เถอะ
ดารารับเชิญเนาะ
โอ้ดารารับเชิญ
เขาเขากินข่อยไปหลักแตงโมได้สองหน่วยพาลูกกลับบ้าน
<laughs> ถือถือโอกาสตัวนี้ชับช่วยโอกาสเวลาเขาเผลอ
ไม่ได้ท่านไปรักอย่างเลย
อีหยังล่ะนั่น
ไม่ผ่านเชิญออกได้เพราะว่า
อีหยังล่ะนั่น อีหยังล่ะนั่น ฮะมากวนเฮาติ
นี่ยังที่มึง
ครับผมหลอกไม่เราไป
ฮะจะว่าจะบ่ผ่านจะได้ยังไงจะว่าจะบ่ผ่าน
ก็เลยได้สองร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าไปเห็นงานหมองเดียวกันบ่
ไปมังเดียวกันคนละเก๋
เจ้าคือสัมพ่อเจ้าใส่ชุดบ่คือหมู่ล่ะเนาะ เบิ่งเขาแต่งตัวแน่ไปอย่างฝุ่นเขาเท่คือหยังนี่
งานปุ๊บ อันหมูลงคว่งลงคว่งเขามาเบิ่งเออ ทำไมเธอทาลิปสติกสีแดงมา
<laughs> คนไหนแม่หรือลูก
แม่ทาลิปสติกสีแดง
<laughs> ค่อยว่าแล้วหางสีฟ้าตั้งแต่อยู่เฮียนข่อยแล้ว
ไม่มีท่านใดจะ
อ้อยในห้างโตของเราเหลือ
คุณแม่ทาลิปสติกสีแดง
<laughs>
กล้วยของเราเหลือห้าสิบสอง
มาแล้วค่ะมาแล้วอ้วนนะคะ
หนึ่งร้อยสิบแปดมัดครับผม
เบิ่งเบิ่งเพิ่นดีใจเพิ่นเห็นแม่เพิ่นมาแม่
เลือกที่กำลังมาจาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เบิ่ง
หาวอยู่พวดพวดพวดอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บ่มีแขวแล้วแต่โพด
เรามาสั่งกันรัวๆเลยนะครับผม
ดีใจแฮง เห็นแม่มา
มามามา
เอาปล่อยแล้วสิไปหาไผ
พดหลวงพ่อรวยบอกว่า
สิไปหาน้องบ่
ขอฉันเพศก่อนนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันคือออก
กดดีๆไปแล้ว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 
เฮ้ยตึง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 
เออพุดะพุดะพุดะดีใจแฮง เฮ้ยเฮ้ย เอาเอาอยู่ไสล่ะบัดนี้เอาเอาโอ้มาหาแม่เกียรติ
ปล่อยแล้วค่ะปล่อยแล้วค่ะปล่อยพี่ลงแล้วค่ะ
พี่ปีนะคะนู่นพี่ปีไปประจำโต๊ะเหมือนเดิมนะคะเจ้าของโต๊ะเพิ่นมาแล้ว
ไปขอฟังบัญชีเจ้าแน่ว่าสั่น
อ้าสิมาหลอกกันบ้านข่อยจะได้
กล้วยสองร้อยสิบดีเจ้าหัน
โอ้นอนเล่นล่ะนอนเล่นล่ะนอนเล่นล่ะ
กล้วยเหรอ
กล้วยตัวนี้มันจะมันจะหรือนางเก่ามา
ตรึมตรึมตรึม
ของฉันได้ห้าสิบหกหวี ถ้าแบ่งมาให้ฉันห้าสิบหกหวี อ้อยสามสิบเอ็ดมัด
นอนอ่อนผู้เบาแล้วเออเออ
หญ้าหนึ่งร้อยสามสิบสี่มัด
อ้วนว่าห้วยห้วยที่ประจำอ้วนได้นั่นอ้วนว่า เด็กหญิงอุ้มเธอคือมานั่งที่ประจำผม
คนนี้ยังมาเป็นตาสังกะดอก
ห้วย หมอลำไฟยิ่งขึ้นแล้ว
บ่รอแต่ว่าพี่ลองใจ หักหัวจะบ่แล้วเอ้าวใครจะตามออกมาโอ้ไม่ได้คน
อ่า
เห็นแล้วคึกคึกไปฮอดตีห้า
อ่า
ตั้งแต่กี่เจ้าไปอยู่ไสมากันแม่นพ่อพบหน้าละติดหนูแท้ๆ จันวางมือวางปาก ว่ามีแนวยากย้อนอยากได้อิหยัง
หาตื้มบ่ได้สิ
บัด มีแต่แนวหน้าฟังนอกละอกละอัง
บ่ปะแต่หาตืม
หัวใจแท้เนอ
บ่พอเฮ็ดงานแน่นบ่
ถ้าจะมามาเป็นจังสี หูใจสติหูใจพันละยา บัดผู้เขามาเอาใจ
มือกองมือกองมื้อนี้บ่ได้เป็นนักร้องแล้วนะคะ นักร้องมาแล้วมื้อนี้เป็นมือกองค่ะ <laughs> ป่าสะบอป่าสะบอ
หาเพิ่มบ่ได้สิเบิ่งมันบ่พอผัวมันหน่อย
<laughs>
น้ำเยี่ยมกันหนวดตีคึกคึก
ทางนั้นป๋าโลดทางนี้จะหาตื้อ
เห็นแล้วคึกคึกไปฮอดตีห่า ตั้งแต่กี่เจ้า
แม่แม่
ใส่มา
แม่ใช่
คันนั้นพ่อพบหน้าละติด
เอาทางนั้นกันหนวดติงเงื้องื้อตีบ้างล่ะ
แท้ๆกำลังจานวางมือวางปาก ว่ามีแนวยากย้อนอยากได้หยัง
เอาบอกจะขึ้นยอมแพ้เขา
มีแต่แนวหนาฟัง
บ่ได้เขามา
มาแล้วนะคะ คู่แฝดคู่แฝด
หัวใจแท้นอ หัวขาจะมามาเป็นจังสีหูใจสติหูใจพันละยา
เออแห้งๆแม่อ่านเต้นแห้งๆแน่โว้ย
เอาใจแท้ละ ขึ้นไปขึ้นมาป่าผัวสะบอ ป่าสะบอป่าสะบอ
ป๋าบอปะตองป๋าบอ
ป่าสะบอป่าสะบอ
ป๋าบอป๋าบอ
ขอบคุณแม่
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมสั่งแม่สั่งก้อย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
เลี้ยงไส้เด้อ
คลิปวิดีโอหน้านะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ บายบายค่ะ